ตัวของ Honda Accord พิเศษคันนี้นะคะ ก็จะเป็นลายไม้นะคะ ตัดกับหนัง แอร์ดิจิตอลนะกล้องหน้าด้วยนะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลไอซ์สอชยนต์ออโต้คาร์นะคะ วันนี้เซลไอซ์จะพาพบกับเจ้า Honda Accord นะคะ รถหรูหราสไตล์ผู้บริหารนะคะ คันนี้นะคะ ตัวนี้เป็นปี 2013 นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ข้างหน้านะคะจะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มีหลอด LED นะคะ รูปทรงสปอร์ตหรูหรา รถคันนี้ราคาล้านกว่าบาท แต่เรานำเสนอขายเพียง 419,000 บาทนะคะ ค่างวดฟรีดาวน์นะคะส่งอยู่ 8,000 กว่าบาท ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อเซลล์ไอได้เลย ดูข้างนอกนะคะล้อแม็กก็จะเป็นจัดทรงมาแล้วนะคะ ขอบ 20 กุญแจเป็นแบบ push start นะคะ เป็นกุญแจ keyless นะคะ คันนี้นะคะเป็นเครื่อง 2.0 นะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ แล้วก็มีกล้องมองหลังด้วยนะคะ เรามาชมด้านในของเจ้า Accord คันนี้ได้เลยนะคะ Honda Accord พิเศษคันนี้นะคะ ก็จะเป็นลายไม้นะคะ ตัดกับหนัง ทางด้านหน้านะคะ ก็จะเป็น Air Digital Airbag คู่หน้านะคะ มี ABS แล้วก็พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ส่วนเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ก็ปรับได้ระดับ 8 ทิศทางด้วยกัน แล้วก็ลำโพงเสียงค่อนข้างเพราะนะคะ มีกล้องเก็บแว่นตาด้วยนะคะ มีไฟนะคะ ภายในห้องโดยสารนะคะ ภายในนะคะ สะอาดหรูหรา มีม่านหลังให้ด้วยนะคะ รถคันนี้นะคะ ตรวจสภาพจากบริษัทกูนะคะ ได้ระดับ 5 ดาวด้วยกันนะคะ ลูกค้าปลอดภัยไร้กังวลได้เลยว่าจะมีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้นะคะ เราการันตีหลังการขายนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ฟรีค่าจัดค่าโอนต่อภาษีพรบเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะ คือเราฟรีรถฉุกเฉินให้ลูกค้า 1 ปีเต็มนะคะ รถฉุกเฉินในข้อดีนะคะ รถเสียข้ามจังหวัดเรามีรถสไลด์รับให้นะคะ แล้วก็มีบริการค่าที่พักนะคะ น้ำมันหมดกุญแจหายเนี่ยใช้ได้ตลอดทั้งปีเรียกใช้บริการได้ทั่วประเทศไทยด้วยกันนะคะ ถ้าสนใจรถยนต์มือสองยังไง ติดต่อเซลล์ไอได้ที่เบอร์ 0878479092 นะคะ